ฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมครับ โอเค วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมาไลฟ์ในช่วงระหว่างเวลาเทรด นะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาตั้งแต่ช่วงเช้าถึงปิดตลาดเนี่ย ผมจะไม่ ทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้เนี่ย มันมีหุ้นตัวหนึ่งที่เกิดสัญญาณทะลุแนวต้านขึ้นมานะครับ แล้วก็ เลยจะมาแนะนำวิธีการตั้ง alert นะครับ หรือว่าการตั้งให้ราคาให้โปรแกรมหุ้นเนี่ย แจ้งเตือนนะครับ เมื่อ หุ้นอะไรก็ตามนะครับ ที่เรา list ไว้ แล้วเกิดมีการทะลุแนวต้านขึ้นมา หรือว่าต้องการแจ้งเตือนให้ราคา ขึ้นมาถึงจุดไหนก็ตาม หรือว่าลงมาถึงจุดไหนก็ตามนะครับ แล้วบอกเราด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับ ปึ๊บ วันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูตลาดอยู่เนี่ย จะมีหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ DTAC ซึ่งมัน ฟอร์มตัวมาแถวแถวแนวต้านนะครับ ได้สักระยะหนึ่งละ ได้อาทิตย์หนึ่งละนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ย มีการดึงราคาปิดขึ้นมาอยู่เหนือแนวต้านนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆสัญญาณเตือนเนี่ยของ alert ใน efin เนี่ยนะครับ มันก็เตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันมีการยืนได้นะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการไล่ราคากันในช่วง 11 โมงนะครับที่ผ่านมา ทีนี้เดี๋ยว รอดูนะครับ คือการตั้งตัว alert เนี่ยนะครับ มันจะ มากดตรงนี้ครับ ตรงทางด้านซ้ายมือนะครับ alert นะครับเนี่ยจะเห็นว่าจะมีกรอบ สี่เหลี่ยมด้านขวามือเนี่ยนะครับ จะเขียนว่า DTAC นะครับ ผมก็ใส่ไปว่า breakout นะครับ ที่ราคามากกว่า 49 บาท ให้แจ้งเตือนผมนะครับ พอราคามันมีการเทรดเหนือ 49 บาท หรือเหนือโซนใดๆก็ตามที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านขวาล่าง นะครับ มาดูวิธีการเซตกันนะครับ มากดปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมลบออกไปก่อน นะครับ มาเซตใหม่นะครับ ก็คือ มาดูตัวแรกนะครับ ใส่ชื่อหุ้นไปว่าเราอยากจะ list ชื่อหุ้นตัวไหนนะครับ อยากจะให้มันแจ้งเตือนตัวไหนบ้างนะครับ สมมุติว่าใส่ dtac ไปนะครับปึ๊บ นะครับ alert เป็นอะไรบ้าง มันก็จะมีหลายแบบนะครับ แล้วเป็น price เป็น change นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าหากว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ให้แจ้งเรานะครับ หรือว่าแจ้งปริมาณ volume ว่ามันมีเข้ามาเยอะเข้ามาน้อยอะไรเงี้ยนะครับ สามารถแจ้งได้หมดเลย hot new นะครับ แจ้งได้ โอเค วันนี้เรามาดูเรื่องอันแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ price หรือว่า ให้แจ้งเตือนราคานะครับ operator นะครับ ก็คือมันมีเงื่อนไขอยู่ 3 เงื่อนไขด้วยกัน มากกว่านะครับ เท่าไหร่ขึ้นไปให้แจ้งเตือน น้อยกว่าเท่าไหร่ลงมานะครับ ให้เตือนเรา หรือว่าเท่ากับเท่าไหร่ให้เตือนนะครับ ก็ในเงื่อนไข ที่ผมดูเนี่ยก็คือว่ามันขึ้นมา test แนวต้าน แล้วผมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสามารถยืนเหนือแนวต้านได้นะครับ ให้แจ้งด้วยนะครับ ก็มาอันแรกนะครับ มากกว่า แนวต้านอยู่เท่าไหร่ครับ แนวต้านอยู่ประมาณ 49 บาท นะครับ เราก็มา memo ไว้นะครับ มาจดบันทึกไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสมมติผมก็เขียนไว้ว่า breakout นะครับ Breakout แนวต้าน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด add เข้าไปปุ๊บ โทษทีนะครับ ต้องกด save นะครับ กดผิด ตั้งใหม่ dtac นะครับ price มากกว่าเท่ากับ 49 บาท นะครับ ให้แจ้งด้วย โอเคนะครับ กด save ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นเงื่อนไขนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีทางด้านบนเนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ คืออันแรกเป็น sound ก็คือว่าเวลาขณะแจ้งเตือนเนี่ย มันจะมีเสียงด้วย นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ จะเป็นเสียงแบบ คือแต่ส่วนตัวผมไม่เอานะครับ เพราะว่ามัน ว่าคิดว่ามันรบกวนไม่ต้องก็ได้นะครับ เอาออก แล้วก็ inactive จะเป็นลักษณะกรอบคล้ายๆแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันทางด้านขวามือเป็น pop up เนี่ยนะครับ ถ้าติ๊กคำว่า pop up มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาตอนมันแจ้งเตือน ซึ่งผมคิดว่ามันรกนะครับ ก็เอาแค่ตัว inactive อย่างเมื่อกี้นะครับ เหมือนมันแจ้งเตือนละ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นกรอบแบบนี้ นะครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรอยู่ก็ตาม มันก็จะขึ้นมาเป็นกรอบแบบเนี้ยนะครับ ให้เราทราบ นะครับ แต่ผมไม่เอาเอาออกไปนะครับ เอาแค่เป็น inactive ก็คือขึ้นเป็น pop up ทางด้านขวาล่างนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ถ้าหากว่า เราเห็นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ก็คงสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นการแนะนำเฉยๆว่าเราจะตั้งอะไรได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งเป็นแนวรับได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราอยากจะได้หุ้นที่อยากจะเก็บหุ้นที่ราคามันลงมาถึงแนวรับเนี่ย สมมตินะครับหุ้นตัวนี้ แนวรับอยู่ที่ ประมาณ 10 บาทนะครับ ผมก็ตั้งไว้ว่าถ้าหากว่ามันน้อย น้อยกว่าหรือเท่ากับ9.50 บาทอย่างเงี้ยลงมานะครับ ให้แจ้งด้วยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราสามารถจะประยุกต์ใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเข้าใจเครื่องมือแล้วก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ให้ราคามันเตือน ใกล้ๆแนวต้าน ใกล้ๆแนวรับนะครับ ก็คือหรือว่าเป็นโซนที่เรา อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามแผนการที่เราวางไว้แต่แรกนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุนเมื่อมันวิ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไลฟ์นะครับ เพราะว่าเนื้อหาในครั้งนี้คงไม่ได้ มีอะไรมากนะครับ มาแชร์ให้ฟัง พอดีมันเกิดการ break out พอดีนะครับ เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ขอแนวต้านนะครับ แนวต้านก็มาดูภาพใหญ่นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าใครตาม การไลฟ์มาเนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึงหุ้น DTAC คือว่า มันกำลังวิ่งอยู่ในโซนสะสม นะครับ ที่มีแนวรับอยู่ประมาณ 28 บาทนะครับ แนวต้านประมาณ 48 บาท ซึ่งมันก็ทะลุขึ้นมาละนะครับ เป็นโซนสะสม ประมาณ 1 ปี นะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปี 59 ขึ้นมาก็เริ่มสะสมละนะครับ วิธีสังเกตก็คือเวลามันย่อลงมา มันลงมาไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ นะครับ แสดงว่าแรงขายที่มันเคย เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้า นะครับเอาปากกาก่อน นะครับ แสดงว่าแรงขายที่มันเคยเกิดในช่วงก่อนหน้าเนี่ย มันออกมาเยอะละนะครับ เริ่มเยอะละจนสังเกตว่า volume peak เห็นไหมครับ แล้วพอเด้ง rebound ขึ้นมาลงต่อเนี่ยไม่ทำ new low แสดงว่าแรงขายเริ่มคือออกมาเกือบหมดแล้วนะครับ เริ่มไม่เหลือแล้ว ดังนั้นคุณจะเห็นการฟอร์มตัวนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงโดยไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ขึ้นมา test แนวต้านนะครับ ย่อลงมาแล้วก็เบรกขึ้นไป นะครับ ดังนั้นแนวต้านเนี่ย ก็มาดู จากฟิโบนัชชีก็ได้ครับ ก็คือตีจากการลงนะครับในชุดล่าสุด นะครับในช่วงตั้งแต่ ปี 57 นะครับ ประมาณปี 57 58 ลงมานะครับปุ๊บ จะเห็นว่าเอาอันนี้ออกไปก่อน นะครับ 23.6%แนวต้านแรกนะครับ ประมาณ 52 บาท แนวต้านถัดมาเนี่ย 38.2% 67 บาทนะครับ ซึ่ง 67 บาทเนี่ย สังเกตว่ามีการ นะครับขึ้นมา rebound แล้วก็กลับตัวลงไปพอดี แสดงว่าโซนนี้ก็โอเค อาจจะมีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ แล้วก็โซนถัดมาก็นะครับตามนี่เลยนะครับ 61.8%มีการกลับตัวด้วยเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าหลาย ๆ ครั้งฟิโบนัชชีเนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์กับการกลับตัวนะครับ การขึ้นลงในอดีตนะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนที่มักจะมีนัยสำคัญกับจิตวิทยาของคนส่วนใหญ่นะครับ โอเค ผมก็ดูประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2-3 โซนนะครับ โซนแรก 52 บาท 67 บาทนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตไปกลับไปเทรดต่อนะครับ ไว้มีคำถามก็พิมพ์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับ